ต้นนี้ดกกว่าหมู่ เงาะสีทอง ต้นนี้ก็ดกอยู่พี่น้อง พ่นยาเงาะ กันเชื้อรา ต้องพ่น ถ้าบ่พ่นเป็นเชื้อราขายบ่ออกค่ะพี่น้อง ต้นนี้ดกดกเบิ่งหน่วยกากสากเลย ดกเป็นบางต้น ข้อยมีหน้าที่ดึงสาย เนี่ยคนพ่น รับจ้างพ่นพี่น้อง ถังละร้อยห้าสิบวันนี้ได้สองถังแล้ว ได้สามร้อยแล้ว สองคนได้คนละร้อยห้าสิบ เอาหาถังพ่อพี่น้อง ได้เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ต้นนี้นะสะอ่อน ถ้าดกแบบต้นนี้ทุกต้นนะ โอ้ย คักละ หลักสากเลยหน่วย มันเป็นต้นปีที่สามพี่น้อง ปีที่สี่ ปีที่สี่นี่ ดกมาก ไม้ลายกอง อยู่ในสวนค่ะมื้อนี้อยู่ในสวน อยู่ในสวนเงาะเฒ่าแก่ มารับจ้างพ่นยา กันเชื้อราบักเงาะค่ะพี่น้อง เนี่ย เงาะต้น ใหม่อายุสี่ปีค่ะพี่น้อง ปลูกสามปีก็ได้เป็นหน่วยบักเงาะ แต่ว่ายามเก็บก็เก็บยากยากพี่น้องเอ้ยกว่าจะเก็บได้ สวนเฒ่าแก่